หลายตัวอยู่พี่น้อง บ่รู้สิถูกหรือเปล่าครับผม นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ก็มี นี่ครับผม ข้างล่างนี่มีอยู่หลายตัวพี่น้อง นี่ครับ หนึ่ง สอง สามครับ สี่ ห้าครับผม หก เจ็ดตัวครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง แปดตัวครับผม เรียบร้อยครับผม ประมาณ 50 เมตรครับพี่น้อง ตาบกับหลวงครับผม ยามมื้อแลงครับพี่น้อง พระอาทิตย์สิฮอดตกดินแล้วครับผม มาเกาะอยู่ทางนี้ครับผม ยามมื้อคืนนายสีนอนอยู่นำนี่แหละพี่น้อง ปลาเลี้ยงงัวครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม โอ้ ยังมีบินอยู่ครับ โอ้ ดูพี่น้อง เป็นฝูงครับผม ไปแล้วครับ โอ้ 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 นกขุมก็มีพี่น้อง โอ้ ไปแล้วครับผม โอ้ นกขุมหลายครับ ป๊าบ ตกมาทางนี้พี่น้อง เรียบร้อยครับผม ไปลุยกันต่อครับผม หมาเห่าครับ <laughs> หาเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง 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 สามสี่ตัวครับผม หกเจ็ดแปดตัว ได้ตัวหนึ่งครับ <laughs> ยามมื้อแลงครับผม นกเกาะดีครับพี่น้อง มันคือเก่าครับผม ประมาณ 40 กว่าเมตรครับผม ดูครับพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าตัวครับพี่น้อง ดูครับ เดี๋ยวเลาะไปทางนี้ครับผม เลาะไปทางนี้ครับ <coughs> พอได้ลาบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปอีกจักหน่อยครับผม ได้อยู่สามแต้มสี่แต้มอยู่ครับผม เดี๋ยวเผื่อได้อีกจักตัวพี่น้อง กันบ่บินก่อนนะ <laughs> กันบ่บินสักก่อนนะพี่น้อง สามต้นครับผม หนึ่งโน่นต้นหนึ่ง แล้วก็นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง คงจะเข้าดีอยู่ครับผม ยามมื้อแลงครับพี่น้อง ทำเลสวยครับ นั่งประมาณ กันมาสิมานั่งก็ประมาณ 4 โมงแลงครับผม 4 โมงแลงถึง 5 โมง 6 โมงนี่ก็ประมาณห้าหกตัวนี่ได้การเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่มีเวลาว่างครับผม พอดีมื้อนี้ไปเฮ็ดงานครับ เกาะอยู่นั่นสองตัวครับผม ตัวนั้นเกาะหลายกว่าพี่น้อง เดี๋ยวไปตัวนั้นครับผม เขาตัดอ้อยไปแล้วครับผม แล้วเพิ่นเอารถไถมาดันครับ ซุ่มเสริมไถลากไปเบิดเลยพี่น้อง <laughs> ตายครับ เขาดันครับ นกเกาะดูหลายอยู่ครับ สิได้ยิงหรือเปล่าครับผม ออกมายามมื้อแลงครับผม เลิกงานแล้วก็ออกมาครับ พอได้จวดแล้วแลงนี้พี่น้อง เดี๋ยวรอดูครับผม สิบินหรือเปล่าครับ เหลืออยู่ตัวเดียวครับผม เหลือสองตัว กิ่งไม้บังหลายครับพี่น้อง ต้องเสี่ยงดวงดูครับผม สิถูกบ่ถูกครับผม ซุ่มเพิ่นโดนทำลายไปแล้วครับ ไปหมดแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ทันได้ยิงพี่น้อง ขยับไปขยับมา ไปหมดเลยครับผม นี่ครับ เพิ่นดันขี้หญ้ามาบัง นี่ครับผม พังเบิดเลยครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ ซุ่มพังเบิดเลยพี่น้อง กิ่งไม้มันหลายครับผม ก็เลยขยับไปขยับมาบินไปเลยครับ ว่าสิ นี่ถ้ำตะเกียบพี่น้อง นี่ครับผม สิพาดมองนี่ครับผม ยิงครับ นกบินสะกอนพี่น้อง บ่ทันได้ยิงเลยครับ ต้นไม้นะพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้กินคือเก่าแล้วครับผม ยามมื้อแลงครับ พระอาทิตย์ตกลับดอยแล้วครับผม โอ้ย มามองนี่นกหลายอยู่ครับผม ออกหาเลาะหาอยู่หากินยามมื้อแลงครับผม เพิ่นดันซุ่มสายล่าทิ้งไปแล้วครับ ก็เลยบ่ทันได้ยิงตัวนั้นเลยครับเนาะ นี่ครับ เสียดายครับผม ยามมื้อแลงแล้วครับ มันไปแล้วมันบ่มีมาแล้วพี่น้อง บ่ทันได้กลับมาแล้วผม นี่นกเจ้าครับผม นี่ นกเจ้าหรือนกกระยางขาวนี่นะครับ เดียวกันครับผม มื้อนี้ได้พอลาบแล้วพี่น้อง อู้ ปลาบ่อนใหญ่อยู่ เงียบกริบเลย ทางนู้นก็บ่มีเกาะแล้วพี่น้อง มันสิมืดเลยผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง เดี๋ยววันว่างๆ มื้อหน้าหยุดงานก็เดี๋ยวพามานั่งจอบเบิ่งนำนี่ครับผม ไม่ได้ก็เฮ็ดงานซุมื้อพี่น้อง ไปรับจ้างครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สายล่าแน่ครับผม เป็นกำลังใจครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับผม มันๆ ครับมื้อนี้ พอได้จวดครับผม ไปแล้วครับ พระอาทิตย์สิตกดินแล้วพี่น้อง ไป บรรยากาศดีครับ ยามมื้อแลง เหล้าขาวจักสองสามสี่ห้าบกครับผม